ผักกูดเป็นพืชสมุนไพรนะคะ ในส่วนที่รับประทานได้จะให้พลังงานมากมายค่ะ มีเส้นใยอาหาร มีธาตุแคลเซียม มีธาตุเหล็ก ธาตุฟอสฟอรัส นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆนะคะ เช่นวิตามิน A วิตามิน B1 B2 B3 และช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันและต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ และที่สำคัญหากผักกูดนั้นเราปลูกเอง เราก็จะเพิ่มความเชื่อมั่นในเรื่องความสะอาด และความปลอดภัยค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่ามาฝนกำลังตกพรำๆนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมผักกูด แต่ว่าต้องใส่หมวกนะคะ ถ้าไม่ใส่หมวกบางครั้งก็มียุง หรือบางทีเราก็เดินไปชนเอาอะไรต่ออะไรนะคะ ก็ต้องใส่หมวกค่ะ หมวกก็เลยต้องกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำของช่องย่าย่าเลยค่ะ ใส่หมวกแล้วค่ะ ฝนกำลังตกพรำๆพอดีเลยนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนผักกูดค่ะ ตอนนี้ผักกูดที่ตัดไปเมื่อวันก่อนก็เริ่มแตกกอใหม่ขึ้นมาเต็มแล้วค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ ผักกูดตรงนี้อยู่ริมครัวนะคะ ครัวบ้านย่าย่าอยู่นอกบ้านค่ะ ในพื้นที่ประมาณ 10 เมตรคูณ 5 เมตรค่ะ ซึ่งจะสะดวกในเวลาเราจะเก็บผักกูดนะคะ เพราะไม่ต้องเดินไปไกลเลยค่ะ อยู่ข้างๆบ้านนี้เอง หากผักกูดเขาแตกยอดอ่อนมาแล้วเราไม่เก็บนะคะ เขาก็จะคลี่ใบแบบนี้นะคะ เขาจะแผ่ใบออกค่ะ แล้วก็กลายเป็นใบแก่ ใบแก่ก็จะช่วยสังเคราะห์แสงและจะบำรุงลำต้น และก็จะแตกต้นใหม่ออกมาค่ะ เขาก็จะแตกกอใหม่ออกมานะคะ ไม่ได้มีความเสียหายใดๆค่ะ วันนี้นอกจากชวนเพื่อนๆมาชมต้นผักกูดแล้วนะคะ จะชวนเพื่อนๆมาดูวิธีตัดต้นพันธุ์ผักกูดให้กับผู้ที่สั่งมานะคะ ต้นผักกูดบ้านย่าย่าก็จะมี2แปลงค่ะ อยู่ใกล้กันทั้ง2แปลงเลยนะคะ คือย่าย่าจะตัดแปลงหนึ่งให้จนหมดนะคะ ก็จะปล่อยให้เขาแตกกอขึ้นมาใหม่ค่ะ ระหว่างที่แปลงหนึ่งกำลังแตกกอขึ้นมาใหม่ เราก็ตัดแปลงที่2ค่ะ ทั้ง2แปลงก็เป็นแปลงเล็กๆนะคะ เพราะว่าเดิมๆตั้งใจทำไว้ปลูกไว้เพื่อใช้ทานในครัวเรือนค่ะ เป็นคนชอบทานผักกูดค่ะ ก็เลยปลูกว่าไว้ทานในครัวเรือนนะคะ ทีนี้พอต่อมานะคะ ประมาณ2 ปีต่อมา ต้นผักกูดเขาจะแตกต้นเร็วมากค่ะ แตกต้นเยอะมาก ทานไม่ไหวค่ะ ก็เลยมีการแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ทางช่องนี้ค่ะ ก็จะมีเพื่อนๆ ก็ สั่งกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็เหมือนกับประมาณการแบ่งปันนะคะ เพราะย่าย่าขาย20 ต้น100ใช่ไหมคะ แต่พอตัดจริงๆนะคะ ขายครึ่งหนึ่งแถมครึ่งหนึ่งค่ะ คือตัดเท่าไหร่ก็ส่งไปหมดเท่านั้นแหละค่ะ เพราะว่าถือว่าเราปลูกเองตัดเองนะคะ ก็แถมๆกันไป เพราะว่าเพื่อนๆที่สั่งมาคือต้องการที่จะทานผักที่ปลอดสารพิษค่ะ ย่าย่าก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากนะคะ ลงทุนครั้งแรกต้นพันธุ์ค่ะ แล้วก็ระหว่างทางหรือระหว่างที่เขาจะเติบโตนะคะ เราก็ให้ปุ๋ยคอกเขาปีละ2 ครั้งค่ะ และในทุกๆวันนะคะ เกือบทุกวันเลย ย่าย่าก็จะรดน้ำ ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สัปดาห์ละประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ และบางครั้งก็มีน้ำซาวข้าวด้วยนะคะ น้ำซาวข้าวก็จะเทลงในถังใหญ่นั่นแหละค่ะ ถังใหญ่ที่เป็นท่อซีเมนต์อยู่ข้างแปลงผักกูด ก็จะราดรดไปนะคะ เพราะแปลงผักกูดของเราไม่เยอะค่ะ เราก็ทำวิธีนี้ได้นะคะ เราก็ได้ต้นผักที่แข็งแรง ที่บ้านย่าย่าไม่มีศัตรูพืชของผักกูดค่ะ เมื่อก่อนเจอหอย เวลาเจอหอยย่าย่าก็จะเก็บออกไปจากสวนนะคะ พาไปปล่อยที่อื่น ดีกว่าเราไปซื้อหอยที่ตลาดมาปล่อยใช่ไหมคะ เหมือนเราปล่อยนก ปล่อยปลา ปล่อยหอย เราก็เก็บหอยจากสวนเราอะค่ะ ไปปล่อยที่อื่น ในที่ที่ไม่อันตรายกับต้นพืชนะคะ คือในป่าใหญ่ๆค่ะ ตอนนี้ในสวนผักกูดไม่เจอหอยนะคะ แต่เจออยู่บ้างที่ต้นไม้สวยๆค่ะ อยู่นอกแปลงผักกูด แต่เวลาเจอทีไรย่าย่าก็จะเก็บใส่กระป๋องนะคะ แล้วพอมีโอกาสไปข้างนอก ก็ไปข้างนอกทุกวันละค่ะ เพราะไปส่งหลานไปโรงเรียนค่ะ ก็จะพาหอยเนี่ยค่ะไปปล่อยในป่ายาง ซึ่งหอยก็ไม่เป็นอันตรายกับต้นยางพารานะคะ ย่าย่าได้ทดลองปลูกผักกูดนะคะ ทั้งลงถุงดำ ทั้งลงกระถาง แต่ ผักกูดเขาเป็นพืชที่ชอบ ไหลนะคะ เขาจะไหลและไปงอก ไปเรื่อยๆค่ะ เขามักจะไม่อยู่ในถุงนะคะ เขาจะไหลและไปงอกอยู่นอกถุงเนี่ยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ และหลายๆต้นค่ะ จึงมีความรู้สึกว่าผักกูดเราปลูกในพื้นที่ในดินดีที่สุดค่ะ ปลูกในดินเขาจะมีอิสระในการที่เขาจะงอกต้นใหม่นะคะ หากเราใส่ถุงดำแล้วเราวางไว้ในดิน เขาก็จะไหลออกจากถุงดำนะคะ แล้วไปงอกในดิน เนี่ยอย่างต้นนี้นะคะ ที่ย่าย่ากำลังตัดอยู่เนี่ยค่ะ วันนี้ได้ต้นผักกูดมากเป็น2เท่าของยอดที่ FC สั่งซื้อมานะคะ ก็ส่งให้ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ โถแค่สั่งซื้อมายาย่าก็ดีใจแล้วค่ะ ว่ายาย่าจะทำอะไรได้อีกคะ <laughs> นี่มีแค่เก็บต้นผักกูดขายนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ที่เรายังมีเรี่ยวแรงมีพลังนะคะ ยอดอ่อนอย่างนี้นะคะ ไปปลูกเดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาค่ะแต่ถ้าใบแก่ๆนั้นจะตัดทิ้งออกไปนะคะ เพราะใบเขาจะร่วงและจะหักค่ะ แต่ยอดอ่อนๆก็จะไม่ตัดออกนะคะ บางต้นเขาจะงอกขึ้นมา แต่พองอกแล้วอย่าเพิ่งเด็ดก่อนกันนะคะ ให้เขา ได้อยู่กับ ลำต้นได้อยู่กับกอก่อนนะคะ ให้เขาได้สักต้นหนึ่ง 4-5 ใบก่อนนะคะ ถึงจะค่อย ตัดมาทาน ก็ไม่นานหรอกค่ะ ก็ประมาณ 3 เดือนนะคะ รีบทำค่ะ เพราะอีก2วันเป็นวันหยุดค่ะ ก็เลยจะได้รีบทำส่งให้เพื่อนๆนะคะ พอวันหยุดวันสำคัญก็ไม่แน่ใจว่าไปรษณีย์จะเปิดไหมคะ ร้อนมากค่ะ หลังจากปลูกผักกูดไว้ทานในครัวเรือนมาประมาณ 3 ปีนะคะ ด้วยพื้นที่เล็กน้อยข้างๆบ้านค่ะ พื้นที่ไม่เยอะ เพราะต้องดูวัยของเราด้วยนะคะ ถ้าเราปลูกอะไรเยอะเกินกว่าแรง เราก็ไม่สามารถทำได้ดีเท่าที่ควรค่ะ พื้นที่น้อยๆ เราก็สามารถเก็บต้นผักกูด มาทานได้ค่ะ และก็เดินไม่ไกลนะคะ เพราะอยู่ใกล้บ้าน ตอนปลูกใหม่ๆ ตอนที่ต้นผักกูดเล็กอยู่อาจจะมีต้นหญ้านะคะ มีต้นหญ้าที่เป็นวัชพืช เราก็ถอนออกค่ะ พอระยะหลังผักกูดโตขึ้นต้นหญ้าแทบไม่มีแล้วค่ะ แต่ที่สวนยาย่าไม่มีต้นหญ้านะคะ กลายเป็นมีต้นชะพลูเลื้อยมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ มาอยู่เต็มเลยในป่าผักกูดนะคะ แต่ยาย่าไม่ได้ถอนทิ้งค่ะ เพราะต้นชะพลูเราก็สามารถนำไปทำอาหารได้เหมือนกัน บางครั้งเราก็เด็ดใบไปกินสดๆ ทานสดๆได้เลยนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ จะมีพืชผักสวนครัวบางชนิดค่ะ เช่น ต้นมะกรูด ต้นมะนาว ต้นพริก แยกส่วนไปเลยค่ะ เพราะเรากั้นไว้ก่อนแล้วค่ะ ส่วนผักกูดนี้อยู่ที่เดียวกับตัวบ้านเลยนะคะ ซึ่งรั้วผักกูดยาย่ากั้นด้วยอวนไนล่อนค่ะ ยาย่ากั้นเองนะคะ <laughs> เป็นความภาคภูมิใจเลยค่ะ นี่ทำเองค่ะ เนี่ยอยู่ติดกับบ้านเลยนะคะ ก็จะสะดวกมากค่ะ เวลาเราจะเก็บผักกูดไปทานนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูข้างๆบ้านเฉยเลยค่ะ มีพื้นที่เล็กน้อยก็ปลูกผักกูดได้นะคะ พื้นที่เล็กน้อยนี่แหละเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยค่ะ เราปลูกเองทานเองนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารปนเปื้อนนะคะ หรือไม่ถ้าเพื่อนๆไม่ปลูกข้างๆบ้านลงในดินนะคะ ปลูกลงในวงบ่อก็ได้ค่ะ ปลูกลงในวงบ่อนี้ก็มีความกว้างพอสมควรนะคะ ผักกูดก็จะเจริญเติบโตได้ดีเหมือนกันค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย